ท่านผู้ชมรู้สึกยังไงบ้าง เวลามีหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ย นะครับ แต่มีแต่ห้องละหมาด กับไม่มีห้องพระ หรือบางที่เนี่ย นะครับเอาอย่างง่าย ในรัฐสภา ห้องละหมาดเนี่ย ใหญ่เป็น3เท่าของห้องพระ อย่างเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้น แล้วเงินที่ไปสร้างห้องละหมาดเนี่ยมันเงินของคนทั้งประเทศ นะครับ เราเรียกร้องความเป็นธรรมเรื่องนี้ ตอนนี้ทางสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้ส่งเรื่องให้กรมการปกครอง ซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบกรณีที่ท่านได้มีหนังสือคำร้องดังกล่าวเพื่อรับทราบข้อมูลประกอบการพิจารณาแล้ว นะครับเพราะงั้น ห้องละหมาดไหนที่สร้างมานะครับเอาเปรียบ คนพุทธคนศาสนาอื่นนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามผลความคืบหน้ากรมการปกครองเขาจะดำเนินงานยังไงต่อ นะครับ ผมต้องแจ้งก่อนนะครับว่าอปส.เราไม่ได้ไปเอาเปรียบเขานะ คือถ้าจะมีห้องละหมาดก็ต้องมีห้องพระ ต้องมีของทุกศาสนา ให้เท่าเทียมกัน ไม่ใช่ นะครับ ไปสร้างเฉพาะห้องละหมาดให้เขา มันเอาเปรียบอะประเทศไทยเรายังไม่ได้ตกเป็นเมืองขึ้นนะฮะ ประเทศไทยยังไม่ได้ตกเป็นเมืองขึ้นของรัฐอิสลามนะฮะ เพราะงั้นคุณจะได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าคนศาสนาอื่นไม่ได้ แล้วคุณเป็นคนส่วนน้อยอะแต่คุณเลือกที่จะเรียกร้องเรียกร้องเรียกร้องไม่หยุด นี่ล่าสุดก็ไปเรียกร้องห้องละหมาดในรถไฟ อีก นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่อปส.เราทำคือ เราต้องการให้ คนทุกศาสนาได้สิทธิเท่าเทียมกันตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ นะครับผมไม่ได้ไปเอาเปรียบคุณแต่คุณอย่ามาเอาเปรียบพวกเรา เราต้องการความเป็นธรรม นะครับเพราะฉะนั้นข้อ5นี้ก็เรื่องที่5นี้ก็อยู่ที่กรมการปกครองดำเนินงานต่อ นะครับ